เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Monster Hunter Rise Sunbreak อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับของเอ่อ Hunter สาย Charge Blade นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้นะครับ เรายังอยู่ในซีรีส์ของ Elder Dragon Risen นะครับผม ดังนั้นก็ตัวนี้เลยวันนี้ เอ่อ reward ชิดศูนย์เป็นสี่ time ครับ อันนี้ก็ปกตินะครับ นั่นก็คือคุณคุชาดาร่าครับ ซึ่งวันนี้เราจะใช้ดาบระเบิดด้วยนะ ไม่รู้ทำไม เพิ่งได้มาก็ใช้ซะหน่อย น้องสองสีพี่น้องเติมพลังไปเหมือนเดิมนะครับ จะได้ไม่ เอ่อ หน้าแตกอะไรอย่างงี้ ตายเตยอะไรเงี้ยครับ เปลี่ยนที่นั่งมั่ง โอเค เรามากินข้าวกันเถอะ ก็เอาแบบเดิมไปก่อนเนาะ โอเค ใช้ของไป ไม่ต้องกลัว หมด ถ้าหมดก็หมดไปแค่นั้น เรียบร้อยครับผม แล้วก็ไปดูของกันนะครับ ถ้าดาบที่ฟันไม่ขาดเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีนะ อ่ะเราก็ยังเอาระเบิดไปเหมือนเดิม แล้วก็น่าจะแค่นี้ โอเค ไปเจอกันเลยครับ คุชาดาวล่า บายบาย อ๋อ คุชาเรามาอยู่ในด่านนี้
Nervous, I can't deny it.
คุชาดาวล่า ร่างกายเขาเป็นเหล็กนะครับ
All right, Minoto. Our role today is to offer support, okay?
ก็จะ ตียากนิดนึงแล้วก็ จริงแล้วเขาเป็นมังกรสายน้ำ แข็ง
I'll put my heart and soul into helping our group succeed.
เพราะว่าดาบของเขาจะได้เป็นดาบน้ำแข็งนะ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ดาบเขาเท่าไหร่หรอก อืม
Really?
อืม
All right!
อืมทำไปตอนงง
Sure.
ชึบ อืม มีของอยู่ข้างบนนะครับ เราน่าจะวิ่งไปแล้วก็กระโดดจากตรงนั้นดีกว่า อืม เพิ่ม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  แล้วก็โดดลงมาเพื่อ นี่จ้ะ อืม อืม เรียบร้อย ด่านนี้ผมก็จะไม่ค่อย เอ่อ มีเส้นทางเท่าไหร่ครับ เขาอยู่ท่ามกลางโบราณสถานด้านใต้พื้นดินนะครับ อืม นี่จ้ะ เอาไว้เติมพลัง ไม่ค่อยได้ใช้เลยครับ เรียบร้อย อืม ขออีกหน่อยเถอะ อยู่ตรงไหนนะ ไม่ค่อยมี เอ่อ ให้เก็บเท่าไหร่ครับ
Witness my strength! Engaging in combat.
ฮึบ
You're going down!
อะไรอะไรอะไร โอ้ย
Watch out for the monster!
ไกลเหลือเกิน เสียงเพลงมาก่อน เอาจะตกใจครับ
Sometimes a leisurely stroll is just what the doctor ordered.
นี่จ้า อ้าว จะซ่อนอยู่นี่ โอเค ไม่มีอะไรครับ มีตรงไหนอีก มีตรงไหนไหนอีก อุ้ย เขาขึ้นมาแล้ว แล้วเรากำลังตรงไปหาเขาพอดีเลย แต่เรายังไม่ดูไม่ค่อยพร้อมนะครับ มันไม่ค่อยเจอ เอ่อ สีเขียวเท่าไหร่ แห้งแล้ง แห้งแล้ง อืม ปึ๊บ โอ้ ร้อนแล้วครับ เนี่ยเราก็ร้อนแทนเลย แต่มันจะโชว์ must go on นะครับ ถ้าเจอแบบนี้ก็ อืม ช่วยไม่ได้ ถ้ามันจะต้องไป ขออีกหน่อยเถอะ ไม่มีเลยนะครับ แล้วเขาโดนอะไรนะ ควัน อ๋อ ลม นี่จ้า จะทำตัวเท่แบบนี้ได้ไหม โอ้โห สีดำสวยเลยครับ อือหือ อืม ไม่ได้สู้กับคุชานานครับ ลืมไปแล้วครับว่าต้องทำไงเนี่ย อือหือ พลังเรายังน้อยอยู่นะ โทษที โอ้ย อะไรวะเนี่ย วาร์ป เออ โอ้โห ทำให้ เอ่อ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำให้หันไปทางอื่นแล้วก็ซัดข้างหลังนะครับผม ไม่ค่อยเท่เลยแก ขอขี่หลังหน่อยได้ไหม เห็นแล้วอยากขี่แล้วเกิน อืม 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 Impact Fail โอ้โห เดี๋ยว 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 นั่นมัน ฮาคิ ฮาคิราชันเหรอ
Be without you.
เดี๋ยว เดี๋ยวพวก โอ้โห พลังมันยังไม่พอจริงด้วย โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห ครูค่า อันนี้ถึงจะ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร สมกับเป็นชื่อไลเส้นที่แบบมีอะไรที่มันน่าแปลกใหม่เยอะๆหน่อยครับ ไม่เหมือนเพื่อนสองคน นี่ไง โอ้ย สะใจ สะใจได้ป่าวะ สะใจได้ไหมเนี่ย โอ้ย ฮาคิราชันครับ
We needed that.
ขอหนึ่งที เถอะ
I owe you one.
นี่ไง ไปกันไว้กันไว้ โอ้โห มาได้ไหม อืม เริ่มมีลม อื้อหือ มันกันแล้วมันโดนอะไรก็ไม่รู้ครับ โอ้พายุพายุ ชาร์จเว้ย มา นี่เลย ถ้าเป็นสาย หนีก็ต้องสู้กันบนฟ้า เอ้า กระโดดสองทีนะครับ เขาทำอะไร เหนื่อยหรือเปล่า อืม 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 ขอหนึ่งที หนึ่งทีขอบคุณครับ ตรงตามตรงตามตรงตาม เออ มา เออ ไม่โดนง่ายๆหรอก ใครจะไปยอมโดนง่ายๆเรา โอ้ย นี่ไง กระโดดหลบแบบชิวๆแบบฉิวเฉียด โอ้โห ระเบิด เอ้ย หลบดิ จะยอมโดนทำไม มา มา ชอบอยู่แบบนี้ใช่ไหม อือหือ ก็แค่คุกวงไหนก็ไม่โดนแล้วนี่ ชาร์จบ่อยๆ ระเบิดก็จะมานะจ๊ะ นี่จ้ะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ทีสองร้อยครับระเบิด อืม อืม ผมไม่รู้ว่าคิดไปเองไหมนะครับ เอ่อ เวลาสู้กับ Ender Dragon แล้วถ้าใช้พวกอาวุธของ เอ่อ อาวุธสายดราก้อนเหมือนมันจะใช้ท่าอะไรต่างๆได้น้อยลงนะ ตั้งแต่ภาคเราแล้วนะ แต่อันนี้ผมอาจจะคิดไปเอง จากการสังเกตมั่วๆของผมนะครับ หรือโม้มากหรือไอ้นี่เลยขัดดาบ
Your technique is flawless.
อุ้ยสู้ใคร
To care for your weapon.
โอ้ยคิดถึงอ่ะ ไม่เจอนานเลย เราอ่ะ โอ้ยอย่ามาทำเพื่อนเรานะ
Mount the monster and show me what you can do.
อย่ามาทำเพื่อน เรานะ สวน โอ้ร้อยแบบสอง สู้ไม่ได้ก็จะสู้เป็นไงล่ะ ห้าร้อยแล้ว ขออีกสักที เอาขึ้นมาดิ เออ ว้า ช้าเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยวก็โดนจนได้ ขอหนึ่งที ตูมตาม ตูม ตูมตาม น่าจะได้แค่นี้แหละ ตีครับ อือหือกระโดด กระโดด เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับ อา อนาจารย์ อือหือ อือหือ ขอหางเหมือนเดิมได้ไหม อ่ะ ขออีกทีหนึ่งเลย อ๋อ ไม่ให้อีก โอ้โห หลบไม่ใช่ทันพอดีครับ สองทีครับ ถ้าเขาโกรธเขาจะเป็นสองทีครับ นี่จ้ะ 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 มา ช้าดีกว่า ไม่ทันละ ปึ๊บ อืม หลบดิ หลบดิ เออ ใครจะไปยอมโดนล่ะนะฮะ นี่ไง เฮ้ย ผมเห็น cover bat เหรอ อืม เรียบร้อย อ้าว ล้มเฉย ใครทำเขาว่า อย่าทำเขา ยังไม่ได้ตั้งใจตัดหางแต่มาโดนตรงนี้เอง นี่ไงตู้มกระเด็นครับ มันไม่ยอมโดนไปง่ายๆเลยครับ นี่ฟาดใส่ ลมเฉย โอ้ ตกใจ ปิวเฉย ปิวเฉยๆเลย อืม โอ้โห กระเด็นกระเด็น นี่จ้ะ เอา เอา โอ้โห ซักกันนัว ซักกันนัวครับ อันนี้ต้องมาโดนนะ ตามนั้นหน่อยนะ ไม่มาตามนัดกันอีกแล้วเนี่ย แถมก็โดนหลบไปอีก นี่จ้ะ อืม มันไม่ยอมมา ตามนัดกันหรอ นี่ นี่ไง หนึ่ง สอง สาม ชาร์จ แล้วก็ ทำตามนัดนะ ตามนัดนะ โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ จะว่าไป เขายังไม่ได้ลายเส้นเลยนี่นะ อือหือ กันพอดีครับผม ไม่ต้องลายเส้นก็ได้ เอาไปเต็มๆดีกว่า ตุ้ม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  อืม ลายเส้นไหม ไม่ลายเส้นนะครับ ผมว่าเขาลายเส้นไปแล้ว โอ้ย มาแล้วถ้าลายเส้น อือหือ การพอดี กลายเป็น แหวนเพลงสีทอง อะไรอะทำอะไรอะ โอ้โห พลังไม่สีทองเหรอ กลับมาก็กลับมาก่อน ไอ้นี่ก่อนครับ โอ้โห พลังสีทองนะครับ เมฆสี ทองเรียกเลย อ๋อ มันจะไปโดนได้ไงอ่ะ หือ เอ้าไปไหนอ่ะ
Mister Monster, meet Mister
สองทีนะครับ ก็เหมือนกับอันเดิมแต่ว่าแค่อาจจะดูอลังการแค่นั้นเอง แล้วก็เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลมสีวาย จะโดนได้ยังไงฮะ เออ ถูก อย่างมากก็สองทีนั่นแหละ พวกนายน่ะ ทำได้แค่นี้แหละ ชาร์จ ไปแล้วครับผม นี้นะ เอางี้ โอเค เฮ้ย เฮ้ย ใช่เหรอ อ๋อ มีทาง อาจจะกันอีกแล้วนะ ต้องใช้ซะหน่อยนะครับ อยากได้แบบ blast อันนี้จังเลย โชว์ blast ผมอยากใช้มาหลายตอนแล้ว ใช้พลาดตลอด นี่จ้า เฮ้ย โอ้โห ทางนี้เนี่ย เขาเรียกว่า อยากโดนสอย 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 เฮ้ย อะไรวะ โอ้ย อ่า ไม่เท่าไหร่นี่นะ โอ้ย เท่าไหร่ตรงนี้แหละ โอ้ สองที่นอนหลับ เออ การนอนเยอะๆมันดี อย่างนี้นี่เองนะ มึนป่ะเนี่ย โอ้โห เกือบโดนนะครับ โอ๊ย เมื่อกี้ตายเลยถ้าโดนน่ะ โอ้ อื้อหือ หมดเลยครับ ชาร์จเบรก ไอ้ชาร์จ ต้องชาร์จใหม่ โอ้
There's something I'd like to
ก็หลบสิ จะไปโดนทำไมล่ะ อืม โอ้ย ทำไม พลังมันน้อยนะครับ พอพลังมันน้อยมันเลยสู้ยาก อืม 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 ก็ยังจะโดน เฉียวเฉียว อุ๊ย อะไรอะ ตกใจนะครับ นึกว่ามีพายุสายฟ้าอะไรมาอีก อืม อืม นายเป็นตัวของตัวเองหน่อย อย่าโดนชิโร่ อย่าโดนชิโร่ทำเยอะสิ เออ มา อืม โจ๊ะ นี่ไงจ๊ะ อืม เราก็ไม่ต้องสนใจหาง ไม่ได้ตั้งใจจะสนหาง ไกลไปหน่อยครับ โดนไปสองที อื ม อะไรเขายังไม่สุกกันอีกเนี่ย ไม่ได้สนหางจริงๆนะจ๊ะเนี่ย อืม ไม่โดนอีก นี่ไง มาเลย ไปดูมาเลยฮะ อ้าว หมดพลังลายเส้น โดบ โดบหมดแล้ว โดบหมดแล้วใช่ไหม นี่เนาะ ขอเติมพลังก่อนนะครับ บินไหมบินไหมบินฉันหน่อยไหมไม่ ไม่ยอมบิน อืม เติมพลัง อ้าวเป็นไงอะ ใครเขาจะไปยอมโดนต่อเนื่อง โอ้ ไม่โดนง่ายๆหรอกครับ แล้วผมจะ เอ่อ จะขัดให้ดูไหมล่ะโดนขัดเลยไหมล่ะ ขอขัดหน่อยขอขัดหน่อย ผมว่าจะใช้ไปเถอะเนาะ เดี๋ยวเขาก็มาอ่าไม่มา ฮอนเหรอ อืม อ้าว แล้วมันอือหือที่มันกว้างเนี่ย นี่ไงนี่ไงแล้ว นินดีเซิร์ตก็จริงแต่ว่ายังพอมีให้ชนโว้ย เอาเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด ไม่รู้นับทำไมแต่มันแค่อยากรับล่วงสิเจอ มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ไม่ได้อยากตัดหางเลยมันไปอยู่ตรงนั้นเองไหมล่ะ เนื้อมาอ่านมันไม่มี ไม่โดนโดนนิดเดียว โอ้โหยังจะมาฟาด กลับมาฟาดตัวลายพลอยไปหมดแล้วเพื่อนโอเค อืม ตุ้ม อืมล้มไหมไม่ล้มนะครับ บินหนีไปแล้ว
Let's make haste.
อยู่กับคุณชายทีไรผมชอบจริงๆเลยอะอะไรวะเนี่ย
Whetstone time!
มันบินไปไกลจังครับ
Sharpen it to keep your weapon sharp.
Looks shiny.
โอ้ย สู้กับใครอยู่ โอ้ หากินกับพวก พวกเดียวกันเหรอ นี่ไง หนึ่ง สอง นี่ อืม คืออยากจะนับดูนะครับว่า ฟันกี่ทีโอ้ย มันถึงจะระเบิดไปอะ อืม นี่จ้ะ นี่จ้ะ ตุ้ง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 ลงมาโดนนิดหน่อย ยิงมาเลย กันอยู่แล้ว ไม่ลายเส้นหน่อยพวก อืม ไม่ค่อยลายเส้นนะครับ โอ้ ไม่น่าพูดเลย โอ้โห มันพลังมันไม่ลดนะครับ อะไรวะ โอ้โห เดี๋ยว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  อืม มันไม่โดนง่ายๆไงคุณ
Mine now.
เราก็ต้องหลบกันปะ ว้าย อื้อหือ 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 จะตายเอาครับ โอ้ มีคนเติมพลังจ้ะ ได้ครับ ผมติดหนี้คุณหลายทีแล้วล่ะ ไม่ได้แค่ครั้งเดียวหรอก นี่จ้ะ เวิร์บ อื้อหือ กันพอดีเหมือนกันนะ อื้อหือ หนึ่ง สอง อื้อหือ เจ็ด แปด เก้า สิบหรือเปล่า เต็มเต็ม เอาลืมเติมพลัง ชิบหายแล้ว อืม
Using a hunting helper.
ตุ้ม หน้ามันเท่นะ แต่มันไม่ค่อยโดนเรา เข้าใจไหม อืม
Watch out for that monster!
อื้อหือ ยังจะโดนอีกเหรอ
I show Duke Kamura proud.
นี่เว้ยวางต่อเนื่องเว้ย มีหลายอันด้วย เออ มา อืม ขอหนึ่งทีเถอะ โอ้โห ไม่ยอมเหรอ โดนอะไรอะ พลังไม่ลดด้วยครับ นี่ไงแล้ว นี่ไงแล้ว นี่จ้า
Something bad's gonna happen!
เดี๋ยว โอ้ย โอ้ สองที นอนหลับสบาย ลุกก่อน เติมพลังหมดจนได้นะครับ
I needed that. Thank you.
นี่ไง อืม ผมไม่ไหวแล้ว ผมอยากต่อยมันร่วงแล้ว อย่าบินอีกนะ อย่าบินอีกนะ บินโดนนะ บอกเลยนะ อืม โอ้ย มันไม่ทันนะ ถ้ามาเก็บ นี่จ้ะ อุ้ย ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
Love you, buddy.
อืม อืม หนึ่ง สอง ยังไม่ได้ใช้นี่เลย จึ๊บ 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 ชาร์จ จึ๊บ จึ๊บ แล้วก็ชาร์จ หนีเหรอ อ๋อ โชคหมานครับ
You can ride it now. You can ride it now.
โอเค ไล่กันได้อีกแล้วนะครับ แสดงว่าใช้เวลานานแล้ว
Watch and learn.
จำไม่ได้หรอกว่าฉันคือใครน่ะ
Okay.
แล้วนายก็บาดเจ็บอยู่ด้วย ยังอีก ยังไม่หยุดอีก ยังไม่หยุด ยังไม่หยุด อ้าว อ้าว โดนท่าใหญ่หนึ่งทีนะ ไม่โดนเหรอ โอเค ฆ่ามันทีเดียวก็จะหมดเกตแล้วครับ อื้อหือ เออ ก่อนที่จะหมด
How do you like that?
อืม
That was quite a performance.
อืม
You asked for this!
อืม มีอะไรไหม อยู่ไหนเนี่ย งงแล้ว
Grant me strength.
อืม
You're not getting near the village.
มา ขอเต็มๆหนึ่งที นี่จ้ะ ขอบคุณครับ
For the help.
อืม จะตายแล้วยัง
We have to go after it.
ยังไม่ตายนะครับ โอ้โห
Let's go!
อึดมากอะ
Forward! Run like the wind! Now's my chance!
โอเค เราได้สีเขียวอีกหนึ่งอัน โอ้ย เขาตามกันมานะ โอ้เขาแบบแค้นฝังหุ่นอยู่นะ นี่จ้ะ โอ้โห ระเบิดพอดีป่ะ
It's not going to go down without a fight.
ระเบิด อ้าว โอ้ย คุณหมาโดนให้ นี่จ้ะ นี่จ้า นี่จ้า โอ้โห โดนลม โดนฝน อ้าว สู้กันอีกอะ โอ้โห นี่จ้ะ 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 เฮ้ย ลืมไป
I owe you one. Thanks, I needed that.
โอ้โห มันไม่โดนนะ ทำไม อันนั้นเขาอะไร เขาไม่อยาก อยากอยู่สู้ด้วยเงี้ยเหรอ อืม สู้สู้โซะ จืดจืด โซะจืด
Can you take care of things here for a bit?
นะ เมื่อไหร่จะระเบิดที โอ้ กันพอดีครับ เล่นเอาเต็มเลยครับ ขอหนึ่งที ขอบคุณ โอ้โห กระโดดที นี่ไง เอา เราก็ได้ครับ
Sorry to keep you waiting.
อ้าว โอ้โห แสดงว่าผมเล่นไอ้นี่มากเลยนะ ช้ามากเลยนะ มันถึงได้เจอเพื่อนมาสองรอบ คนละสองรอบเลยนะ เอาพลาด ไม่อยากได้หาง ไม่อยากได้หาง ไม่อยากเลย อ๋อ ผมไม่ได้ใช้ดาบ โอเค ถ้าใช้ดาบมาเชโน่อาจจะตัดง่ายกว่านี้ครับ เพราะคุณสมบัติของเขาคือทำให้ขาดง่ายครับ
What did you think of my hunting today, Hinawa?
ร่วง ร่วง
I thought you were amazing.
สนุกมากนะครับ
You make me proud to be your sister.
สมกับเป็นคุชาเทาร่านะ ผมชอบมาก
In fact, both of you were amazing. You've inspired me to work harder.
เสียดายที่ดาบเขาไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่นะครับ อาณาจักรฮะเป็น อาจารย์นัทอาณาจักรเลย ใช่
I hope I was a help and not a hindrance. Yeah.
อืม ถือว่าสู้แล้วก็จะได้กันทุกอันนะครับ นี่ก็ดาราไรเจม ได้หางมาสองอันนะครับ หางมีอันเดียวแต่ได้มาสองอันนะครับ โอเค งง แปดสิบสามแล้วครับ Master Rank ครับ โอเค จบแล้วครับผม แล้วก็ได้นี่พอดีครับ เอ่อ Anomaly Investigation ครบพอดีครับ สิบอัน ได้เท่าไหร่
You're the best.
ร้อยห้าสิบ แล้วก็ อ่าเป็นไงล่ะเกอร์ไปเลย
Hey, good to see ya!
โอเคครับมาดูกันครับ อย่างแรกมาดูดาบกันก่อนถึงแม้ว่ามันจะเป็นดาบเดิมๆก็เถอะ นี่นะจ๊ะ ได้แล้วได้เลย อันนี้ก็ อืม ไอ้หกสองน่าสนใจนะครับ แต่ว่ามันเป็น Impact Fail นะครับ จริงก็เป็นดาบที่น่าสนใจแหละ แต่เรายังไม่ได้ดาราใช้หนึ่งอัน ไม่รู้ว่าจะมีขายหรือเปล่าครับ โอ้ยลาจังได้แล้วนะ แต่ลาจัง
The main reason I've been banging away at this smithing stuff for so long.
นอกนั้นก็ จะดู ทำไมใช่ ไหม ก็จริงครับ ต่อมาครับ เป็นเกาะ
Let's get you fixed up then, shall we?
ใหม่ คุชานะครับ ยังคงเดิมเพิ่มเติมคือความเท่นะครับผมว่าเท่นี่เลยครับ อืม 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 มันก็เท่แหละ อืม แต่ผม อืม โอเค ก็คุชาเบสซิ่งก็น่าจะ นี่นี่ Notify Heat Damage นะครับ เอาไว้สู้กับ
I'll put everything Master Hammond taught me to good use.
คุณเชียร์ทรา
I can swing whatever you need.
อ่า อะไรเนี่ย Ultimate ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ of time ก็ทำให้ขัดเร็วขึ้นอีก แต่ว่าเขาไปสายเนี่ย มี Spare Shot แล้วเนี่ยครับ ก็ ก็น่าจะเป็นสายไอ้นี้ซะมากกว่า โอเค น่าจะครบครบแล้วนะครับ สำหรับซีรีส์ Risen นะครับ ไม่น่าจะมีตัวอะไรแล้ว
Bye now.
ก็ถือว่า
Left side clear. Why, hello.
หมดอีกแล้วครับ หมดไฟอีก อีกแล้ว
Would you like to try an anomaly quest?
สำหรับ ตัว เอ่อ Risen ไอ้นี่นะครับ Risen Elder Dragon นะครับ ก็เดี๋ยวคราวต่อไปดูกันว่าจะลุยกับตัวอะไรดี อืม ยังไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันคราวหน้านะครับเฮ้ย
I hope we can talk again soon.
โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเราจะไปถึง เอ็ม อาร์ ร้อยเมื่อไหร่นะครับ และมีอะไรรอเราอยู่ที่นั่น ยังไงวันนี้ขอขอบคุณทุกคนครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ